มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อนับถอยหลังวันสิ้นโลก ซึ่งเขียนโดย เอเลเฮนโดร โปลิออน ในหนังสือนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจพูดถึง เหตุการณ์ต่างๆที่บอกว่าโลกนี้กำลังจะมาถึงที่สุดปลาย ผู้เขียนคำนำได้เขียนไว้ว่าอย่างนี้ พระองค์ตรัสคำอุปมาแก่เขาว่า จงดูต้นมะเดื่อและต้นไม้ทั้งปวงเถิด เมื่อผลิใบออกแล้ว ท่านทั้งหลายก็เห็นและรู้อยู่เองว่า ฤดูร้อนจวนจะมาถึงแล้ว เช่นนั้นแหละเมื่อท่านทั้งหลายเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าแผ่นดินของพระเจ้าใกล้จะถึงแล้ว ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ 21 ข้อ 29 จนถึง 31 คุณได้ยินเสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอกติ๊กตอกไหม นี่คือสัญญาณบอกว่าเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก คือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ คุณรู้สึกตื่นเต้นไหม หรือรู้สึกกลัว บางทีคุณอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้แม้แต่น้อย หนังสือนับถอยหลังวันสิ้นโลก เล่มนี้จะช่วยขยายเสียงของห้วงเวลาสุดท้ายของโลก แจกแจงให้เห็นถึงสัญญาณบอกเหตุการณ์ต่างๆ ที่พระเยซูได้ทรงประทานให้ และจากนั้นให้รู้วิธีเปรียบเทียบสัญญาณต่างๆ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ผสานเข้ากับคำเตือนที่มาพร้อมกับคำสัญญาอีกมากมายในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ เหตุการณ์อันเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นในโลก คือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซู ที่คุณไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์นี้มาถึงขณะที่คุณเองไม่พร้อม หรือต้องเผชิญกับเหตุการณ์นี้ด้วยหัวใจที่เต้นระส่ำ คุณอาจเขียนตารางเวลานับถอยหลังขึ้นมาเอง แล้วเข้าร่วมกับคนอื่นๆ เพื่อรอคอยเหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นครั้งยิ่งใหญ่นี้ด้วยกัน จงเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อพบกับจอมราชาผู้กำลังเสด็จมา